เอาขาขึ้นไป
หมุนไปเลยแล้วบัด
ไปเลย เออยาย68ยังจับเลย ดูยายปิ่นดูยายปิ่นดูยายปิ่น
ถืออันนี้ให้ได้ไหมจ๊ะ
ฮะ
ถ่ายให้ได้ไหมจ๊ะหนูจะถือเครื่องนี้
ไม่ถ่ายแล้วเหรอ มันไม่เห็นเลย ถ่ายหรือยังเนี่ย
ถ่ายแล้วจ้ะ
มันด้วย
โอ้ไม่เห็นเลยเนี่ย
ยัง พี่แม่ก็จะแม่น ว่าอยากให้เข้านั่งหลัง
โอ้ยไปอยู่รูไหนเนี่ย
เขาอยู่อันไหนจ๊ะ
นู่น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  โอ้นู่น
น่าจะนู้น
มันเป็นอะไรน่ะนะมีคนตกเหรอ
เออพวกอ้วนไปใส่
ไปนอนท้ายรถนู่น
มันเสียหรอบอก โอ้ยโอ้ยนู่นนี่สิจมน้ำแล้ว
นู่นมาแล้วมาแล้ว อะไรครบแล้วเหรอ
น้ำ
ตกอีกแล้วเหรอ ฮะ
อยู่นู่นจ้ะ
พากันตกหรือยัง
ดีแน่เลย
มีคนตก ใครตก นู่นเขาไปรับแล้วนู่น ใครตก
ยังไม่รู้เลย มียายปิ่นบอกเออคนกลางเสียมียายปิ่น
ยายปิ่นตก
คนกลางเสีย
ยายปิ่นตก
คนกลางเสียยายปิ่นตกอ่ะ
เออยายปิ่นจับไม่แน่น
ก็หาวไง ก็หาวเท่าแล้วยังหาวอยู่เลย
ยายปิ่นตกยายปิ่นตก
ไปเล่นน้องให้หน่อยอ่ะอีแม่บอกให้ไป
อุตส่าห์ว่าให้นั่งกลางจะได้ปลอดภัย
ไปเล่นพูดน้ำมันบ่หลอกไหน เย่ บอกไม่ได้เรื่อง
โอ้โหดูแม่ดูแม่ ปิงปิงดูรูโอ้ยใครวะ <laughs> ตก ใครวะตกอ่ะ มองไม่เห็นหรอก จอมองไม่เห็นหรอก น้าปางเหรอ
ไกลเกินมองไม่เห็นเลย
เออมองไม่เห็นใครตก ก็เลยเสียเวลาเลยไม่ได้เล่นเหมือนเขาเลยดูดิหนู เขาเล่นกัน ไม่อันนี้ตกบ่อยจังอันเมื่อกี้ไม่เห็นมีใครตกจะแป๊บเดียว โหอันนั้นมันอะไรประมงเหรอ
หนูว่าใช่ เอาทำไม ดูยังขึ้นยังไม่ได้
ฮะ
ยังขึ้นไม่ได้หรือเปล่าหรืออะไร
เป็นลมหรือเปล่า มาแล้ว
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 อันนี้น่าจะกลับเลย
ใช่ เล่นสองรอบตก
อุ้ยแล้ว
<laughs>
แรงมาก
มาแล้ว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 
อุ้ย เด้ง
เกือบชนกันเลยอ่ะ ใครล่ะนะ
ใครตกอีกแล้ว
ไอ้มาเพื่อ
เอานะแซ่เหรอนะ
เออ
อุ้ย ความจำ
สุดยอด
อุ้ย
โอ้
ไม่ได้ตอนจบแต่ความจำเต็ม
อะไร <laughs> ตายทั้งแม่ทั้งลูกเลยเหรอเนี่ย ตายแล้ว
อดได้ตอนจบเลยอ่ะ ความจำเต็มก่อน
อะไร ยายเหรอ ดีหัวใจไม่วายอยู่กลางทะเล
บ่เป็นหยังค่ะบ้าง
นะใครตกคนที่สาม
ถ้าตกที่แหลก
น่ะฟางกับน้องพี่เอ็ม
ถ้าที่แหลกโม
ได้เกือบจบแต่ว่าเมมเต็มก่อน
โอ้สมัครหน้า
<coughs> พากันกินน้ำบักหลายหนึ่ง
เป็นไงล่ะ ไปหาหมอป่ะเนี่ย
บ่
นึกว่าจะไปหาหมอ
โอ้ยครับสิ่งกูขั้นแหลกเนี่ย ดึงขาอย่าเบื้องไว้ก็บ่อยู่
เอ้าแห้ง